สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานสะออน
เลขบัตรพี่น้องพี่ดาวเลขบ่บ่เด้อ
มื่อนี้พามาเก็บเห็ดค่ะพี่น้องคุณนะเห็นบ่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 ว่าได้พ่อกันโดน
เอาเลยเอาบ่ได้เกี่ยวกัน
เอาเฮ็ดผมนะซูคุณเลขได้ซูเด้อบอกเลขผมนะซูมีเฮาเลขเด้อ
มาเบิ่งเห็ดค่ะมาเบิ่งเห็ด
เก็บเห็ดมาถือเลข
พ่อกับเฮาส่องที่
เนี่ย
สามตัวแดงโล
อีสานเก็บ
ไหนไหนเลขอยู่ไหนเลขอยู่ไหน
พี่นาเฮ็ดเฮาเลขพี่น้องเอ้ยพี่นา
อุ้ยมืออื่นมือเฮือนนี่ก็เลขออกแล้ว
ครับผมสวัสดีครับผมโกที่อีสานครับผมพบพ่อกันที่เก่าครับพี่น้อง
เลขตัวไหนก็บ่รู้
มือนี้กับไม้เก้าไม้เดิมพี่น้องเลย
เบิ่งเอา เก็บเห็ดดีกว่า
กับเบิ้งเอาพี่น้องเอ้ยแม่นหยังครับนี่ ว่ามันดงยาคู่ยาคู่ยาคู่อย่างที่มาจำวัดอยู่พี่บ่ได้เข้าพรรษาบ่เนาะยาคู่
เมื่อนี้วันเข้าพรรษาเด้มื่อนี้ค่ะ
โมแมนมันอีสาน
นี่เนาะ
วันเข้าพรรษาเพิ่นแล้วมานั่งตกปกใส่เบิ่งเหลือง
นี่ครับพี่น้อง ปลาเฮ็ดครับผม
โอ้ยอดบ่ไหวครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้จะเก็บเลยเด้อบัด
เก็บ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  คุณ
FC มาตะไก่ครับมื้อนี้ก็ได้
โอ้
แมน
ยมาแต่เที่ยว
คุณอะ F คุณอะ
หลายคนหลายท่านครับ FC ก็ได้ครับผม้
โอ ยอ่อน บ่พอจักเทื่อ
คนมาเก็บเห็ดน้ำครับผม มา FC มาเข้ากล้อง
โอ้
ครับผมพี่น้องเบิ่ง
FC มาแต่ไก่นี่มาแต่จังหวัดหยังแม่
โอ้ยมาแต่ไกลอยู่ได้มาพ่อพอดี
ป้าเอ้ย
มาพ่อผู้ดีพี่น้องเอ้ยเห็ดบ่ได้มาเคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง
ดอกงามๆครับผม
มาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เอามื้อนี้ให้ FC เก็บได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นต่างสบายเลยค่ะนี่
ตามสบายเลยครับมื้อนี้
FC เฮาเก็บเลย
โอ้ยบ่พ่อจักเทื่อก็สิพ่อพี่น้อง
เสียอย่างเดียวครับผม กระตาน้อยพูดมื้อนี้
โอ้กระยันเต็มตาอยู่เนาะ
เต็มครับเต็มแน่นอนมื้อนี้หัน หมายนี่หมาย300 ดอกครับผม
โอ้ยเก็บจังได๋เนาะเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เก็บจักเทื่อ
มาเยี่ยมยามซ่องเพิ่นมื้อนี้คุ้มขนาด
โอ้โห
โอ้มึงดูพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ยเกิดมา
ป้าดตัวเป็นสอนเนี่ยมีดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆสวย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 
ดอกงามๆครับผมดอกงามครับ อันนี้ดอกพอดีงามครับผมดอกจูมกระไรพี่น้องเอ้ย เปียกระตาไม่ร้อนน้องเอ้ยเตรียมกระตาหน่อยอันนี้ฮะ
FC เพิ่นจัดการเพิ่นนะ
เอากระตาหน่อยมาพูดด้วยน่าจะเอากระตายังไงมานะ
แม่เปียกระตามาอีกเลย
FC กับกระตาหน่อยพูด
กระตาน้อยกระตาน้อย
ตัวพี่น้องบุญนะพุ่นน่ะ ป้าดเป็นสอนเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ
ดอกงามๆครับผม
FC ก็ได้
พี่น้องฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตกใส่อีกกัน
มาพยาพี่น้องมารอบางทีก่อนวันนี้
เอาอยู่บ่ดอกจริงๆฮะ
เอา
เดี๋ยวเบิ่งกำลังเก็บอยู่ เดี๋ยวขอที่พาทุกจับมารอของพี่ป้าที่มองนี่ก็ได้
มองหน้า FC ได้ไหม
ฮอดพี่ตัวนี้ พี่ฮอดพี่
โอ้
เห็ดอะไรเนี่ย
ป้าดตัวพี่น้องก็เป็นสอนให้เดี๋ยว
เห็ดอีหยังวะเนี่ย
นี่มาพร้อมกับ
พุ่นนะพุ่นกับแม่นบ่นั่น
ช่อง อย่างก่อนยังน้องช่องเจ้าฮะ
พุ่นน่ะไปฮอดพุ่นน่ะ ส่องอีสานสะออน
โอ
มากับอีสานสวรรค์ครับผม
้พุ่นน่ะพี่น้องพี่น้อง
อีสานสะออนกำลังขึ้น
มีแต่ดอกงามมีแต่ดอกงาม
นี่เอาเห็ดเพิ่งอันคมก็ออกตัวนี่
แกงก็เป็นแต่แซ่บขนาดเลย
มึงดูมึงดูพี่น้องจะเบิ่งนะพี่ขึ้นอยู่
เพิ่งอ๋อครับมูเนียนไปนี่
โอ้เห็ดเพิ่งขมก็มี
ตัดตีนมันออกพี่น้องเอ้ยเอาเสื้อเอาหน่อยอีกคือเก่า
จะเบิ่งดูพุ่นน่ะ พุ่นพุ่น
ป้าดตัวเป็นแต่แกงแซ่บใช่ไหมเนี่ย
บ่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  ขอจะเจ้าเลาะเบิ่งครับก่อน
โอ้ย
จะไปเบิ่งอัน FC FA โอ้เก็บพุ่นโอ้ตื่นเต้นขนาดตื่น
อย่าโคกได้จังหน่อย
เต้นบ่ตื่นเต้นบ่ FC
ดูดูมึงดูพี่น้องโอ้ยดอกนี้ยังไง ปาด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 ดอกคือไงที่พี่น้อง
ใส่แถบกันหน้า
คุณน่ะ
FC ดู
ปาดตัวคุณน่ะ ช่วยไหมคะช่วยคะพี่น้อง
งามโอเคเลย
ปาดตัว
งามสม
ระวังเหยียบได้ลงเลยแฟนไปให้เพิ่นเบิ่งดูมองมันเป็นใครเป็นอย่างแฟนไปซะก่อนเอามาท้ายเพิ่นเก็บก็ได้ดอกครับเพิ่นเบิ่งว่าเบิ่งซะก่อน
ตัดขานำบ่
โอ้ตัวคุณน่ะ คนน่ะ สดหอนๆเด้เนาะพี่น้องเนาะ
เก็บบ่เก็บแค่เสี้ยวเดียวก็สิเต็มกระตาแล้วพี่น้องเอ้ย
เต็มกระตาแล้วนั่น
สดหอนๆว้าย ก็จะเต็มตาเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องละ
นี่บ่เลี้ยงหัวแตกแล้วนี่
เอาอยู่บอลน้อยๆนี่จะสิฮะเอาบอลนี่เหรอ
โอ้ยเอาเลยเนาะ
เอาแล้วเนาะ
โอ้ยมันจะได้กินหน่อยนะเฮ้ย
เอาเลยเต็มที่
ขนาด
เก็บทั้งเหลืองๆนี่พ่อม
สักสามตาพอละมื้อนี่นะ
คนน่ะ ตัว
ถ้ามัน นั่นกันเนาะถ้ามันบานเนาะ
ผมรวดไปพี่น้องเอ้ย
ถ้าบานนี่หันโอ้สุดยอดเลยวะ
เอาไปเขาพี่น้องเอ้ย
บ่ให้มันบานให้มันซ้ำนี่
ตัวปลาตัวปลาเนาะ
เออหันมันได้ซ้ำนี่
ซ้ำนี่ผู้ใดแกง
ให้มันออกขานี่
มันกันเบิ่ง
โอ้ยซ้ำนี่ละผู้ใดแซ่บ
มันจังแซ่บ มันแซ่บงามพร้อม
ปาดตัว ดอกอีหยังมากระดักกระโดด
คิว
ดอกไงเนาะ
แท้อันนี้ ปาดตัวพี่นะ
คิวอย่างคิว
ปาดตัว คักบ่พี่น้องพี่นะ
จะทักถือดู
สวยไหมคะสวยไหม
ถ่ายไหม
เอา
TikTok ถ่ายแล้วบ่
สวยจังเลย
ถ่ายเบื้องหลังถ่าย TikTok
นัวหมูหันหมูส้มเนาะ
โอ้ ก็สิครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยมาพ่อปลาเห็ด มาแต่ทำบุญมาเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย
ที่เต็มกระตาแล้ว
ลาบปากลาบปากเต็มตาเด้อ
แล้วว่าเหยียบเทศดอกน้อย
โอ้เหยียบอีดีพี่น้องเอ้ยบ่เห็น
นะ
หลีกเด้อหลีกเด้อเห็ดเอ้ย บ่เห็นเด้อ
น้อยอยู่ตัวมันน้อยแก่
เอาเหลืองคือคนละเหลืองวะ
น้อยมันก็บานดอกน้อยคือมันออกมาออกดิน
เหลืองเหลืองเหลืองหรือสี อ่ะ
สีจืดๆบ่นี่เนาะ
บ่เอออันนี้สีเข้มๆเหลืองแบบ เหลืองแบบ แบบนึง
ตัว ได้ตาหนึ่งเลยพี่น้อง
ซุปนี่เหลืองก็หมูเด้อหมูขาวซุปนี่
โอ้
เหลืองนี่
ดอกน้อยมันนี่สิได้ได้ว่าได้กินมื้ออื่นไปนางนี่
ซุปนี่ดอกขาว
เลือกเอาน้องพี่น้องเนาะโอ้ตายลูกรุดมือ
เออมันจะเป็นมอกของมันเห็นแล้วขาวจะออกตัวนี้จะขาด
โอ้ยรุดมือเลยพี่น้อง
นี่นี่ยายทัก
โอ้ปวดขา
โอ้โหนะโอ้เหยียบเห็ดนะ
นี่นี่นี่
โอ้ยเอ็นสิอยู่ได้บัดนี้ฮะ อยู่บ่ได้บัดนี้ฮะ
มันอยู่ใต้อยู่แล้วมันเก็บ
โอ้ยทางจะเก็บในทางสิได้ในพี่น้องเอ้ยมันน้อย
มันพอได้
มันยังพ่นใหญ่
ใหญ่ปานใด
น่าเบบี้อยู่บ่
ยังเบบี้อยู่
นี่
บ่มันเบบี้ดอกประมาณแบบว่า
เย็นมากเลย
มันหักขึ้นเมื่อวานนี่พ่นดินเมื่อวานนี่ พุ่นน่ะจะเบิ่งดูพุ่นน่ะ
ก่อนจะมาจะบ่เห็นบ่
เบิ่งบ่ได้ขึ้นเนาะ โอ้ยข้อยก็เบิ่งอยู่เด้อข้อยก็เหลียวเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ได้พ่นดินอยู่ข้อยมาเมื่อก่อนนี่ เขามาเมื่อก่อนมันพ่นดินแต่เมื่อวานนี่เขาเราสิพ่นเพราะว่าแว่
โอ้ โมคักออกแน่มันเก่าเนาะมันออกเนาะ
นี่อันนี้ก็แม่นได้นี่ค่ะนี่ เสื้อของเขา
ลิงซื้อได้ปีนี้ไม่ได้บ่อันนั้นเด้
ฝนเร่งอีหลีเนาะปีนี้เฮ็ดบ่หลายเนาะ
บ่หลาย
บ่ได้เก็บเพราะเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเท่าใดบ่ค่อยมีปีนี้นั่นดอกน้อยๆดอกนึง กำลังเหลืองขึ้น
แกงเลียง
ป้าจะมาเบิ่งหมองนี่บัดนี่พูดน่ะ
แกงเพียงแกงเพียงพี่น้องได้ตาหนึ่งนะ
ห้อยคนเหยียบไอ้นี่เนาะ
โอ้ยไผมาเหยียบวันนี้เนาะนี่เนาะ
FC เพิ่นหลายอย่างเพิ่นบูบูไปหั่น้
โอ FC เหยียบ FC บ่เห็นเนาะ พูดน่ะ
โมเห็นมันหลายโพด
พูดน่ะ จักสิอยู่หม่องใดเป็นหม่องใดนะ
มันหลายโพดพี่น้องเลยก็บ่เห็น
FC ก็เลยบ่เห็น
เอาแต่ดอกง่ายๆพี่น้องเอ้ยดอกน้อยว่าเถอะ
มึงเด้อจักสินะ มันสิพ่นดินขึ้นมา
มันเอาบ่อยู่นี่
น้อยบ่เอาเอาอยู่บ่เหอะน้อยมานี่
เออบ่เอาตัวแรกเขา
บ่เอาก็มาเก็บตะแลง
เขามาเอาก็ได้ มันแน่
เอามาพี่จ้ะ
ที่ไหนเฮ้ย
เก็บเอาซุ้มดอก
ป้าดตัว
หาดอกยังไง เอาแต่ดอกยังไงแค่สินะพอดีพาพ่อแกงนะคุณนะเต็มกระตาแล้ว
เก็บเอาพ่อแกงกันทำแหล้ว
แต่กระตาหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
เสียดายเก็บเอาได้ยังไงเก็บ
เนาะ
โอ้
เอาเก็บเอารถเก็บเบิดเลย
โอ้ยพุ่นดอกยังไงนี่ป้าดิ
ตัวเก็บเบิดก็ยังบ่เบิดคือเก่าได้มือก็ได้เก็บอีกคือเก่าเลย
เกมมันจะ
ได้เก็บพอมันนั่งพ่นอันน้อยๆก็ยังมีอยู่
พ่นแมน
นี่น้ำปลาอันนั้นก็แม่นได้กำลังพ่นขึ้นมานะ จะเอาแม่อันน้อยนี่เอาตัวอันนี้ไงสินะ นี่นะ
โอ้ย
ไปไปนะ
กิ่งมาดู
อยากเก็บแต่ว่าหัก มันค่อยคือว่าเลยเนาะ
ถ้าเบิ่ง FC สิไหลลงนี่พี่น้องเอ้ย
จะกิ่งลงมาหาคอยเด้อรับตำหนักบ่ได้เด้อ เอา
ปาดตัวพุ่นนะ
ไข่ปั่นไข่หยังนี่ไข่ห่านบ่ไข่หยัง
ใครยังก็ไม่รู้คือกัน
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดคือไข่ฮอนพี่น้อง
พี่มาทางพี่มาทางพี่ มาทางพี่บัตรนี่ นี่ป้าที่มันไข่ยังอันนี้
ปา
ไข่ไดโนเสาร์
ดตัวอันนี้
มันงูขาว
ไข่ไดโนเสาร์พุ่นน่ะ
ปาดละโงกอีหยังอันนี้ขาวมันคือเป็นไงเนี่ยอันนี้
ป้าดไข่ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์
พี่นะ
อันนั้นก็แมนบ่ทั้งเทิงพุ่นก็แมนบ่
แมนมัด
มันมาจากไหนสนะ
โอ้ เสื่อมขึ้นมาทำ
ไข่ไดโนเสาร์พุ่นน่ะสิเต็มตาแล้ว เก็บไปเก็บไหม
มันรู้ไข่อะไรพี่น้องเอ้ย
ป้าดติเบิ่งก็เด้อเบิ่งก็เด้อ
ปาดตัว
ไงอีดี
ไม่แม่นเฮ็ดอยู่บนนี้พี่น้อง
พูดอะ
มันไข่ห่านบ่นี่ พลึกพะโลแท้นี่พี่น้อง
โอ้ย
เขาห้องเก่าตัว
ปาดตัว
คักไงคักไงเนี่ย แต่สะอ่อนเนาะ
พูดนะ
พาซีบ่ได้นี่ แกงอะพาซีบ่ได้ค่ะ
พาซีพาหาผู้แล้วนี่ ปาดตัวพุ่นนะไข่
ลอกหัวให้มันเบิ่งแหน่ละโงกขาวละโงกเหลือง
เบิ่งดูพี่น้องเด้อ
ลอกหัว
โอ้ยขาวพี่น้อง
ขาว
ขาว
แล้วหัวขาวจะไง
เห็นละโงกขาวพี่น้องเลย
ไข่ใหญ่อยู่เห็ดละโงกขาวค่ะ เขาเหลืองมันก็บ่อันปานใด ลอกนี่เป็นเห็ดละโงกขาวลอกนี่
มันได้พ่นดินมือข่อยมาค่ะ ข่อยเหลียวเบิ่งแกทักว่าอันเฮ็ดอันนั้นผมไม่อยากเสื้อแล้วเจ้าของมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะเขามาฉีดยาขยายอยู่
ตาหนึ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะได้กระตาหนึ่งป้าตกไข่ ได้กระตาหนึ่ง
พี่น้อง
นี่ตัวนี้นี่ดอกน้อยนี่
เจ้าเขาเบิ่งพี่ <coughs> ข้างในพี่ข้างในพี่
พี่น้องพุ่นน่ะ
ลงมาใต้ไปค่ะจะลง
ไข่เฮ็ดอย่างมันกระดกกระโดดไข่เฮ็ดละโงก
นี่กำลังขึ้นมาแมนเวิร์ดเลยนี่ค่ะ
ว่าพี่นะ
ยังหานี่หวาน
ตาหนึ่งพี่น้องขาวอักลากอยู่ ทางนี้จ้ะ
พี่ทางพี่ทางพี่
ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยยังได้
ทางพี่บ่แม่นว่าอันเฮ็ดอันละโงกหยังซะนี่เหลืองบ่ทางนี้
ไม่ประทักน้ำมันอะไรขึ้น
นี่เหลืองเหลือง
พี่
นี่อีกนี่สูงสูงนึงนี่
นี่มาเอามองแล้วเราทางนี่นะสีไงแน่นี่ เขาก็รอดทวงง่ายแล้วล่ะมึงแค่บ่ได้มาเมื่อวานนี่
นี่มันกินไงก็เลยออก
<laughs> บ่มันออกตั้งแต่เมื่อก่อนนี่แหละหน้ากับหน้ามันบ่ได้พ่นดิน หน้าขี่รถลงไปหน้ากับเบิ่งอยู่
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เอาวันนี้หน่อยนิดหนึ่ง
ไหน มันหวานไหน เหลืองแต้มข้างบนมันทำเป็นเหลือง
โอ้หลายเติบด้วยพี่เด้อ พี่จะเบิ่งบรรยากาศพร้อม เก็บเห็ดที่ทาง
ของเฮา คุณมาเอาดอก พี่เดียวพี่เดียวพี่เดียวพี่เงาดิ
ได้เลขค่ะ
เดี๋ยวเก็บเลขเก็บเพชรเจอเลขกันยังวะ
เจ๊เพชรเจอเลข ได้เลขพร้อมพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องพี่ดา
งวดบางยานได้ 417ตรงๆบ่ซื้อ
โอ้ยพี่ดา
น้องกันเนี่ยขึ้นมาหลายๆเหยียบขึ้นมาเทิงผีมันจะเหยียบ งวดนี้เท่าไหร่กับพนวา0 เอ้ย 09เนาะ
จ้าอยู่ในพี่ดาเดี๋ยวเอาได้อยู่ในพี่
09กับอัน
โอ้ยอยู่ใน
219
กันเอาดูนะกัน
219 09ก็ 89
โอ้ถึงกันโอ้พี่ดาพี่น้องพี่ดา
89 เขาเก็บแล้วน้องกันนั่นนะ
แมนเบิดเดี๋ยวหมดเลยนะ เอาไหมลูกนี่นะ ถึงบ่ เยอะเอา ป้าเด็กตาหนึ่งยังบ่เบิดอยู่พี่น้อง เฮ็ดยังคือมาออกกระกระโดดใช่พี่นะ พี่นะทางพี่อื่นนักข่าวอากลากอยู่ ป้าตัว ป้าตัวคนน่ะเขียว ออกอยู่พี่เนี่ย ต้องที่พุดออกนะ
กำลังที่อันเป็นน้อยๆกำลังสิพูดขึ้นกันหลายมึงดูหูบึ้งหูนั่น หูบึ้งหูนั่นพี่น้องจะเบิ่งดูพุ่นล่ะหูใหญ่นึงเอาเลขเอาเลข
ยาบึ้งเด้อ
พญาบึ้งนี่นะ หวยแต่เว้นเหนือก็เอาได้คือกันแล้วแห่งเหนือตัวเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ยมันบานก็จะได้ หลายเนาะก็จะได้
เฮ็ดปวกก็ออกได้ แนงเฮ็ดปวกก็ออกแล้วล่ะ เฮ็ดปวกจิกน่ะ
ตรงนี้เนาะมันร้อน มันร้อนนะ ร้อนนะฝนหนามัน
โอ้ยพี่น้องดูเด้อ แม่นมากน้ำมันนี่พี่น้อง เลือกเอากระดอกไงมันเด้อ
ปวดผู้ชายก็แป้งก็
วางไว้วางไว้โอ้ยพุ่นน่ะ
พี่จะทักเพราะอะไรจะทักขนาดมันยังน้อยอยู่มาเก็บมันแรงพี่มาเก็บเอาทั้งพี่ตัวยังไงพี่
เต็มตาแล้วบัดนี้
พี่นะมาเอาทั้งยังไงพี่เต็มตาแล้วพอดีหนนะ
อยู่ในก็เก็บปลาดอก
พอดีเต็มตานั่น
โอ้ย สอนเฮ็ดสอนเฮ็ดสอนเฮ็ด ใส่ทางไหน
ตาเจ้าหน่อยคือกระ
พี่
ตาเจ้าหน่อยคือเฮ็ดเจ้ามันเต็ม แบบใดเนาะ
กระตาก็น้อยเฮ็ดก็หลายพี่น้องมันละเต็มดูนสมดุลกัน
บ่น้อยดอกกระตาก็ได้เจ้าจะว่ากระตาน้อยเดี๋ยวนี้
โอ้ยหลายเติบอยู่เด้อ
พี่ บ่น้อยเด้กระตาน่ะ พี่ พี่เอาดอกยังไงนี่
ปาด ไข่ขาวอาหลักอยู่ นี่ละอาหลักอยู่พี่น้อง ปาดตัว ปาดเอาเสือมันออก
ไปวัดทำบุญมาพอได้มาเก็บเห็ดเนาะประทักเนาะ
โอ้ยบุญปากเขามีเนาะ
บุญปากมีมันบ่
เออบุญปากเขามี มาจะทำบุญมาไปเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย
อันเดียวได้ตีนั่นตัวค่ะน่ะ
หมาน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 
หมานได้มื้อนี้เนาะ โอ้ยเล่นกี่ตัวมันยัง คิว ขึ้นรถได้หา เขาไปเที่ยวใส่
เที่ยวเมืองการ
อยากไปอยู่
เอามาเอาได้บัตรเนี่ย มาดึงขึ้นได้บัตรนี่ฮะ อย่าน้อง ดึงขึ้นดู
ทำนี่ก็ยังขึ้นไม่ได้อยู่ ลดน้ำหนักแน่
เฮ้ยแบบนี้พี่น้องเอ้ย้
โอ ย
เต็มตาแล้วเด้
เหยียบนี่ฮะใส่เดียว
พี่น้องจะเบิ่งดูนะ นี่เต็มตาเลยค่ะเห็ด
อย่าน้องไม่เหยียบเนี่ย
บ้าไม่ได้ไปหัดพุ่นเด้อ
เห็นเนาะ
นะ
พี่นายเหยียบเดียว
พี่น้องคลิปนี้กะเบิ่งบรรยากาศน้ำ โอ้ย FC หลายขนาดเลยมาถ่าย
ไม่พี่นะ FC มาทางไกลเนาะมาพอเฮ็ดพอดีเลย
วิดีโอ มาทางไก่มาพ่อเห็ดเก็บเห็ดน้ำกัน
มาทำบุญก็เลยแวะมาเยี่ยมเพิ่น
พุ่น มาทำบุญก็เลยแวะมาปะอันโอ้ยเฮ็ดได้เก็บเห็ดแบบนี้
พอดี
ไปจังใด
วันนี้ได้ของฝาก
เขาเที่ยง
ดีใจหลายบ่
เพิ่นตัว
ได้มาเก็บเห็ดนี่ถามดูถามไปสิดู
ดีใจอยู่
เกิดมาบ่เคยพ่อจังซี่จ้ะ
โอ้ย
เกิดมาบ่เคยพ่อบ่โอ้ยมื้อนี้ภูมิใจหลาย
ลูกเล็กเด็กแดงก็มา เคยพ่อแต่อยู่ตลาดนะบ่เคยพ่อ
พุ่นน่ะถือโซ่ด้วยพุ่นน่ะ
พี่นะพี่น้องมึงดูพุ่นนะ
ธรรมชาติจังซี่
พ่อที่ตลาดมาแบบนี้
จ้า
คักบ่พี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลย
สวยไหม
สวยสวยสวย
สุดยอดเลย
สวยไหมลูกสวยไหมลูกสวยเออสวย
อย่าว่าเด้อผู้ใดว่าอันวันพระหากินบ่หมานี่วันพระ
มา
วันพระแห้งหมานวันพระแห้งหมาน
นี่เราหมานคักแมนค่ะแมนแมนแมน
เต็มกระตาแล้ว
โอ้หมานคัก
สวัสดีพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะฝากไว้ให้เด้อค่ะบ่ได้ลงคลิปด่วนเนาะค่ะนอกคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ